โอ้ยตายแล้ว ผ้าสวยอย่างแรง พี่แลตา มาตา มาตา พี่แลตา นี่แหละตา สวยอย่างแรงเลย มีเลือกเป็นพันพันผืน พันพันผืน พันพันผืนแลตา ไม่ว่าจะเป็นผ้าริบบิ้นผ้า หมวกผ้าปาเต๊ะแลตา สายคาดสวยงาม พี่แลตา นี่สมุดโน้ตให้เขียนกันเยอะแยะมากมาย พวงกุญแจจากผ้าปาเต๊ะทำเองของร้านผ้าชัยสวยงาม บอกเลย ร้อนๆ แล้วก็เอาพัดๆ กันให้เย็นๆ แล้วก็ตรงนี้ถ้าไม่เย็นพอ ผ้าแพรเย็นๆ แลตา สวยงามมากๆ ผ้าขาวม้าก็มี ผลิตภัณฑ์อื่นๆ จากผ้าปาเต๊ะมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ชุดผ้าปาเต๊ะพี่แลตา ใส่บายๆ ชุดหนึ่ง 280 แล้วแลผ้าจัสเปะเจ็ดสีมีให้เลือกหลายรุ่นมากๆ ผ้าโสร่งผู้ชายสวยๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เนื้อจะหอมขนาดไหน นี่เลย บอกเลยเริ่มหอมเลย โอ้ย ชื่นใจ ผ้าวาดรัตนาของแท้ ผ้าจากเมืองโซโลตัวนี้ ไหมวิสโคส เนื้อนุ่มมากๆ ผ้าจากเมืองจิรบอน ลายบันดุงเมฆา เสื้อยอนยา โอ้โห สวยมากๆ ผ้าบาติกอินโดนีเซีย คลุมไหล่ก็ได้ พันคอก็ได้ ทำไหล่ก็ได้ ได้หมดเลย นี่แหละนะ สวยๆ ชัยทำเองเพนี้ โปสการ์ด ผ้าม้วนก็ยัง แล้วตรงนี้เลยพลาดไม่ได้ ผ้าวาดจากเมืองจิรบอนอินโดนีเซีย ถ้าใครบอกว่าไม่เคยชมผ้าสวยๆ ที่ร้านผ้าชัย แวะมาได้ มีให้เลือกเป็นร้อยๆ ผืน พลาดไม่ได้ แหลงกันไม่เหม็ด เหนื่อยแล้ว บอกเลย ถ้าอยากเห็นของเยอะกว่านี้ แวะมาเลยครับที่ร้านผ้าชัยครับ